ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไมโครซิ่งครับวันนี้ NPR 115 ครับ ติดตรงน้ำขังครับ มาดูครับวันนี้ L3408 นะครับคูโบต้า จะดันครับ ขึ้นไหวไม่ไหวต้องดูครับ มาติดตามครับอยู่ที่บ้านหนองประดุกครับ ถึงไหม เอาครับเอาครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งานเข้าครับ เกิดลังเกิดลัง พอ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  โอ้ ไม่ไหวครับ ต้องย้ายไมโครมาแล้วครับ สรุปไม่ไหวครับ ต้องเจอไมโครมั้งครับ ต้องย้ายไมโครมาครับงานนี้ เอาแค่นี้แล้วครับก็จบไปแค่นี้ครับเดี๋ยวไปเอาไมโครมาก่อนนะครับ เราไม่ขึ้นไม่ได้เลยครับ